นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่รถบรรทุก หก ล้อ ซึ่งกำลังขึ้นไปบนเนินเขา มีพระสงฆ์สามเณรนั่งมาเต็มคันนะครับ แต่ระหว่างที่กำลังขับขึ้นไปจู่ๆคือเหมือนรถขึ้นไม่ไหวอะครับ แล้วก็จอดนิ่งอยู่พักหนึ่ง จากนั้นก็ไหลลงมาอย่างรวดเร็ว ก่อนจะพุ่งเข้าไปในสวนยางพาราเลยครับ เหตุเกิด สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา บริเวณทางขึ้นวัดภูเขาหลง ตำบลทุ่งว่า อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับ ยืนยันว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนซึ่งตอนนี้ทุกคนปลอดภัยดี ส่วนเรื่องสภาพจิตใจก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาครับ